พิธีกรรมนะครับเป็นกำลังไหว เป็นพิธีกรรมกำลังไหวก็ที่เป็นไหว ศาลไหววัดคือจังบ้านเขาแหละครับ เป็นวัฒนธรรมบ้านเขาเจ้า วัดที่เห็นอยู่นี่เป็นของชุมชนฝั่งนี้นะครับวัดนี้ ของชุมชนฝั่งนี้เป็นของวัดนี้ แต่ของวัดที่ผมเห็นอยู่ตรงนั้นต้นหน้าเขาง่ายๆครับบ่แม่นนะครับ เป็นของอีกฝั่งชุมชนหนึ่ง แต่ชุมชนนี่ก็เพิ่นก็จะมีการคล้ายๆว่าหดน้ำมนต์ หดน้ำมนต์คือบ้านเขานะแต่แม่นนะ เป็นศิลปะวัฒนธรรมของเขาเจ้า นะครับ มีการหดน้ำมนต์ แล้วก็จะมีการแจก เอาน้องเขาเจ้ากัน นะครับ เป็นการแจกฮอนอ่าเชียร์นี่นะครับให้เขาเจ้าแจก วัน อาจจะเป็นการเฮ็ดบุญ ถ้าเป็นบ้านเขาก็จะเป็นงานบุญแหละครับเขาเจ้าแจกบ้านเขาแจกเงินยามงานบวชงาน อย่างก็แล้วแต่
雄仔弟弟青年男女捡转去，会当年头娶某，年尾生双生。
นี่คนมาเบื้องหลาย นะครับเขาเจ้าแจก อ่าเขาเจ้า เพิ่นให้ฮ้อนมาเนี่ยครับฮ้อน เพิ่นให้ฮ้อนมาแล้วอ่าเชียร์เชียร์นี่ นะครับ ศิลปะวัฒนธรรม เอาโก้เลยโก้เลย
阁再来欲算
เอาโก้เลยโก้เลย
钱，
เอาพอแล้วครับ
大家捡倒转去大趁钱。
โอ้ได้เงินบ้านเงินพร้อมเนาะ ครับฮ้อนละฮ้อนละ ฮ้อนละตรงเงิน โอ้ได้ครับได้ครับ นี่แหละครับเป็นวัฒนธรรมบ้านข้าเจ้านะครับเพิ่นเฮ็ดบุญ นะน่าจะน่าจะเสร็จแล้วครับเสร็จพิธีแล้ว เพิ่นก็ดิบเข้าไปไหว้พระต่อนะครับ เป็นพิธีเล็กๆน้อยๆของชุมชนนี่นะครับ อันนี้ก็คือจบหมดแล้ว
因为蓬莱仙境拜神仙，金元天上酒，
<laughs> นี่แหละครับ
来修甘露味啊，因为蓬莱仙境拜神仙，金元天上酒，九品大。
เป็นวัฒนธรรมบ้านข้าเจ้านะครับเพิ่นเฮ็ดบุญ นะน่าจะน่าจะเสร็จแล้วครับเสร็จพิธีแล้ว เพิ่นก็ดิบเข้าไปไหว้พระต่อนะครับ เป็นพิธีเล็กๆน้อยๆของชุมชนนี่นะครับ อันนี้ก็คือจบหมดแล้ว
来修甘露味啊，
仙境拜神仙，
啊，做你羡慕我千万
来仙
啊，
境
点点不小心，
万众心大家大大地，
啊，将我光明来修甘露味啊，阿弥陀佛，
关
关键中心，海中。